เอาละครับผมสวัสดีผู้ชม ทุกคนด้วยนะผมก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม playdead inside นะครับผมก็ จะเป็นเกมยังไงก็เดี๋ยวไปเราไปรับชมกันเลยครับ ให้เสียงภาษาไทยโดย <coughs> เอ่อ เหมือนว่าเราจะเป็นเด็ก ผู้ชายนะครับใส่เสื้อสีแดง โอเคครับไม่พูดพร่ำพังเพลงครับ เอ่อโอเคกระโดดได้ โอเคครับเหมือนเราตกลงมาตกลงมาจากที่สูงนะเมื่อกี้แล้วเราก็ไปอยู่ในเขาครับ ตกลงมาจากที่สูงแล้วก็มาอยู่ในเขานะ เอ่อน้องหลงทางหรือเปล่าหรือว่าพลัดตกกับหลงกับแม่ ไม่แน่ใจครับอุ้ย โฮลี่ชิต ถามจริงใครเขาเอามาวางไว้วะต้นไม้เนี่ย ในป่าแบบเนี้ยนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ที่รู้ๆข้างหน้ามี เฮ้ยมีรถ เอ่อ เดี๋ยวนะ แอบก่อน เฮ้ยทำไมน้องแอบอะเราไปขอความช่วยเหลือจากเขาไม่ได้หรอ หรือไงวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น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  โอเค เงียบไปเงียบไปไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรนะ โอเค ปลอดภัยฮะ โอเคครับ โอ้โหคือทำไมน้องถึงแอบวะ <coughs> เฮ้ย ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับตาฝาดครับตาฝาดหูฝาดครับหูฝาด ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ได้ยินผิดได้ยินผิด เออ มันจะไม่มีได้ยังไงเราใช่ป่ะ เออ ไปนะไปยัง โอเค นี่คือตู้อะไรอ่ะเมื่อกี้เขายืนกันอยู่ตรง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 ตู้นี้กันครับ นี่เป็นอะไรวะเนี่ย โอเค คือตอนนี้ยัง ไม่รู้อะไรเลยครับ แต่ที่รู้ตรงนี้มีเอ่อ โอ้ มีตู้เย็นแล้วก็มีหมาด้วย เอ่อผมจะทำยังไงกับ สิ่งนี้ ผมต้องทำยังไง เอ่อผมว่าผมจะต้องกระโดดขึ้นอันเนี้ย ต้องผลักหรือเปล่า อืมผลักยังไงนะโอ้คอนโทรลขวาแม่งเอ้ย โอเค ใส่มาครับ โอเค คือตุ่มเดินมันอยู่ตรงลูกศรนะครับ คือเล่นค่อนข้างยากเลยผมไม่ถนัดเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไรครับ เราลงมาแล้วไงต่อฮึบ ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร เดี๋ยวนะ น้องจะเดินมาเหรอ ไม่เดินมาหรอก เราค่อยๆไปได้ปะ เออ เนียนเนียนเนียน อย่ามานะ อย่ามานะ โอ้เสียงดังปะ อุ้ยโอ้โหชัดเลย ชัดเลยครับ ช่วยด้วย ไปไงทีเนี้ยชิบหายละ ชิบหายแล้ว ขึ้นยังไง เป็นหมากัดตายแน่กู เอ่อเอ่อตรงนี้มีอะไรหรือเปล่าแถวนี้มี something wrong something like that ไม่มีอะไรอ่ะ โอ้แล้วผมจะไปไงอ่ะ หรือว่ามันมีของอะไรตรงนี้เปล่า เอ่อ อ๋อต้องใส่นี้ไปโอเค ก็ว่าอยู่ โอเคไม่มานะไม่มานะน้องหมา โอเค ขึ้นได้แล้วใช่ไหมสวยครับผม โอ้ ไม่มีใครอยู่ครับ เขาคือใครกันวะเดี๋ยวนะน้อง น้อง ไม่ดำน้ำหน่อยหรอชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วมามา ใจเย็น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 โอ้โหใจเย็นเด้อวู้ ใจเย็นเด้อน้อง ผมคนดีครับผมคนดีโอ้โหทำไมต้องมาไล่กันอย่างนี้ด้วย โอ้โห เกินไป แม่งเอ้ย อืม นี่เราก็อุตส่าห์ อุตส่าห์หวังดี <coughs> ผมไอบ่อยนิดนึงนะครับผมช่วงนี้ ก็ถ้ารำคาญยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แม่งเอ๋ย ทำไมต้องไล่กัน ไปทำอะไรให้ โอ้ขับรถตามมาด้วยห่าเอ้ย ใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อหน้าขาวโพลนมาเชียร์ฮึบ ฮึบ โอเค รอดแล้วครับรอดแล้วครับ โอ้โห นั่นคือน้องวิ่งหนีอะไรมาหรือเปล่าวะเพราะว่าตกจากที่สูงอะ ใช่ปะ ผมว่าใช่วะ หรือว่าหนีพวกนี้มา <coughs> แต่ป่าคือ ลึกโคตร อะไรไม่มี มีใครออก เราไปได้เปล่าอะ ไปได้ปะ อย่าเห็นนะโอ้มาแล้วอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งครับอุ้ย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 สะดุดไม้อย่า อุ้ย อุ้ยโอ้โห มึงทำขนาดนั้นเลยเหรอไม่ได้แค่เด็กนะเว้ย แม่งเอ้ยต้นไม้ต้องกระโดดข้ามโอเค ไปแล้ว อย่า อย่านะเว้ย อย่าเด้ออุ้ย อุ้ยมันยิงเลยอะ เชี่ย ยิงเด็กเลยเหรอวะมันเกินไป โอ้โห แล้วคือต้องทำไงผมต้องแอบอยู่เหรอ แอบอยู่ตรงรถตู้อะนะ อย่างเงี้ย อุ้ยไปดีกว่า อุ๊บโอ้ยโอ้โหสะดุดสะดุดต้นไม้โอ้โห ผมลืมดูลืมดูทางครับ ยังเอ๋ย ไปเอาดีๆแล้วเอาดีๆแล้วรอบนี้ รอบนี้เอาจริงรอบนี้เอาจริง อย่าลืมกระโดดข้ามปุ๊บไปแล้วครับผม I wonder if you know how they live in Tokyo แอบก่อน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  โอเค If you feel Namani Namani in Tokyo Fast and Furious ดิบดิบดิบไปแล้วเอ้ยเอ้ยไม่โดนหรอก โอ้โหหมาก็มี งอหมามาด้วยเหรอเอ้ยอย่าอย่าพึ่งใจเย็น โอ้ยสามตัวโอ้โห อึบ อึบ โอ้ตายห่าแล้วมึง โอ้โหอยู่ข้างบนกันครับ อือยืนดูเชียว ก้มลงก็ได้ครับ อย่าเด้อ หวีข้างหน้าข้างใต้นี่คือแบบ โคตรน่ากลัว เฮ้ยน้องหายใจไม่ออกเฮ้ยเดี๋ยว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 พาขึ้นเดี๋ยวพาขึ้น โอเค โอเคนะโอเคนะ สวยมากครับผม ไม่เห็นนะ อย่าหาส่องไฟมาทางนี้ โอเคครับเราดำอีกได้ปะ โอ้ยดำได้สวยดิ เอ่อแต่ว่า หมูเหรอ หมูตายครับทุกคน <coughs> เขาโดนอะไรวะ ออกมากลางถนนแล้ว เสี่ยงตายสุดๆเลยครับ คือตอนนี้เริ่มอยากอยู่ในป่ามากกว่าอยู่พื้นที่ที่มีคนแล้วอะ แม่งโคตรใจร้ายใจดำกัน แล้วน้องเปียกฝนตากฝนไม่เป็นหวัดเหรอเนี่ย โอ้โห งี้ไล่ข้าวโพดครับ ไม่ต้อง ไล่ไล่ข้าวโพดใครเนี่ย น้อง เจ้าของเขาจะมาด่าหรือเปล่า อือหือ แล้วคือฝนตกด้วยครับ สภาพอากาศก็ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อะไรหิ่งห้อยเหรอ หรือตัวอะไรวะ น่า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 ตรงพื้นอะ ตัวอะไรอะ เอ่อ ลูกเจี๊ยบเหรอ อุ๊ย น้อง น่ารัก อุ้ย ลูกเจี๊ยบเต็มเลยครับทุกคน โอ้ โอ้ย น้องเดินตามเราด้วยอ่ะ โห โคตรน่ารัก นะครับ แล้วน้องไม่ ไม่ ไม่เป็นหวัดกันเหรอเนี่ย ตากฝนเนี่ย น้องเป็นสัตว์ปีกนะ มันจะหนักกว่าเราอยู่มั้ง โอ้โห หมูตายเกลื่อนเลยครับตรงนี้ เฮ้ย มันโดนอะไรอ่ะ โรคอะไรเปล่าวะ ไม่แน่ใจเลยครับ โอ้ แต่ โอ้โห ตายเป็นเบือเลยเมื่อกี้ โอ้โห อันนี้เราไปไม่ได้ อ๋อ โอเค ตรงนี้มีเชือกปีนครับ โอเค แล้วก็แกว่งตัวเข้าไปใช่ปะ ฮึบ ฮึบ โอเค เข้ามาแล้วครับ ข้างล่างมีคันโยก โอ้ย เจ็บไหมนั่น ตรงนี้ประตูเปิดได้ปะ เอิม โอเค เปิดประตู สวัสดี มาเจอกันอีกแล้ว ลูกเจี๊ยบน้อย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตามมาเร็ว ตามมาเร็ว โอ้โคตรน่ารัก โซคิวสุดๆ อันนี้คือ What is this เอ่อ อ๋อ ต้องไป กดปั่นไฟก่อนหรือเปล่า เออ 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 มันคืออะไร ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เราก็ลองโยกคันโยกนี้ โอ้ โอ้ ชิบหายแล้วไง ทุกคนครับ ผมขอโทษ ผมไม่ได้จะตั้งใจนะ น้อง พี่ขอโทษนะ อ้า อ้า พี่ขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ต้องทำ อ้า อ้าว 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 นึกว่าจะตาย โถ่เอ้ย รอดเหรอ โอ้ ไอเราก็ซึ้งเชีย โอเคฮะ รอดก็ดีแล้ว อย่าตายเลย โอ้ แค่นี้ก็ ดาร์คพอแล้ว นะครับ ขึ้นหลังคาไป โห หมอกโคตรหนา ขาวผ่องเลยฮะ โอ้ยโดดไปอ๋ออ๋ออ๋อโอ้เข้าใจแล้วเราต้องโดด โดดลงทับศพหมูแล้วอี อ้ายขนลุก ฮึบ ถึงไหมเออเฮ้ยอุ้ยหนอนหนอนหนอนเฮ้ยขนลุกหนอนใจเต็มเลยครับ เฮ้ย ดูดีทุกคน หนอนเต็มเลย โอ้ตรงนี้ไปไม่ได้ครับ ก็คือต้องทำไงอ่ะอ๋ออ๋อโอ อย่างนี้สินะ โอ้โอ โอ้โอโอเค ขึ้นไปครับ แล้วก็ ตรงนี้เป็นอะไรอะเหมือนเป็นโรงนาหรือเปล่าแข่งเหรอ เฮ้ยโคลน เราเหยียบย่ำโคลนอยู่ครับอันนี้คอกหมูเลยปะเนี่ย โอ้แต่หนอนชัยเลยครับ หมูเมื่อกี้ โอ้ กระโดดได้ปะโอ้กระโดดไม่ได้ด้วยติดครับ อันนี้เราไปได้หรือเปล่า โอเคไปได้ครับ ได้อยู่ไปอยู่ โอเคแล้วก็ โอ้โหมันตึงหนืดไงประเด็นอะ โอ้โหแล้ว โคตรสยองเฮ้ยดอดใจตูดว่ะไปดีกว่า เฮ้ยอะไรอะไรเอ้ยอะไร เอ้ยอะไรโอ้โหอะไรอะจุกคิงไงจุกคิงไงจะมาคุยกันแบบนี้มันบ่ได้เด้อ มันบ่ได้เด้อ มานี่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  อึ๊บ เออ เอาดิเฮ้ยเฮ้ยมันจะมาอีกเหรอ มันจะมันมันจะมาอีกเหรอยินเด้อ ฮึบ ออกไปเถอะ ออกไปเถอะโอ้ ออกไปเถอะ หรือว่าหรือว่าเราจะต้อง โอ้โห ทำไงวะเนี่ย อึ๊บอือหือ โอ้โห แล้วหนอนใช้ตูดอยู่อ่ะทุกคน โอ้ปีนได้เหรอ ตายแล้วตัวนี้คือ เอ่อเหมือนมีคนอยู่ข้างในด้วยนะครับ คนหรือหุ่นวะอยู่ข้างในครับ ทีนี้ผมไม่แน่ใจเลย โอ้แล้วก็ตรงนี้เหมือนมีแท่งอะไรสักอย่าง เอ่อหรือว่าเราจะเขาจะให้เราอันนี้หรือเปล่าวะเอาหัวหนีบไหมเอาหัวหนีบอันเนี้ย แต่ว่าเราไม่ถึงนะครับผมดังนั้นเราจะต้องทำยังไง ใช่แล้วครับทุกคน อึ๊บ เอ้ยขนลุก เอ ขอโทษนะน้อง ขอโทษโอ้ยแล้วหนอนโคตรน่าขนลุกอะ มานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน เอ้ยมานี่ก่อนเป็นเด็กดีนะเป็นเด็กดีนะโอ้ยเอนะ โอเคฮึบ โอ้เชด มันอะไรกันวะเนี่ยเออ โอ้มีคนข้างบนด้วย โอ้โห ปึ๊บอันนี้คืออะไร เอ่อดันเหรอดันอะไรวะ เดี๋ยวก่อนนะอันนี้คืออะไรอะ เอ่อเปิดประตูใช่ไหมอ๋อโอเคเราต้องบังคับคนข้างนอกให้เปิดประตูครับ เสร็จแล้วก็เอาคนข้างในมาช่วยกันเปิดประตูโอเค ไม่ยากไม่ยากอันนี้ได้อยู่อุ้ยแล้วดูท่าเดินแล้ว <laughs> จิกจิกก็ว่องชิงจิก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 ก็ว่องชิงหมุนวอล์กไปเลย ก็ช่วยกันดันประตูใช่ไหม เอ่อต้องดันเหรอต้องดันเข้าหรือดันออกวะ โอ้ต้องดันออก อุ้ย โอ้ my god โอ้โห โคตรล้ำเลยอะไรวะเนี่ยนวัตกรรม บังคับคน ผมผมว่าคนว่ะจริง ไม่น่าใช่หุ่นอะ โอเคครับผมแล้วก็มาตรงนี้กัน โอ้โหทำไมเครื่องมันใหญ่จังวะใหญ่กว่าตัวเราอีกอะเนี่ย โอ้โห อันนี้ไปได้ใช่ไหม โอเค ไปได้ครับ ฮึบฮึบ โอ้มาข้างนอกแล้วโอ้โห โคตรจะ สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ครับ เป็นที่โลกแล้วตรงนี้โอ้ข้างหน้ามีตึกสูงๆด้วย แล้วก็ตรงที่เราเหยียบอยู่นะครับเป็นซากรถครับ อืมแต่ตรงนี้แอบสวยนะผมว่า ได้เลย โอ้ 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 my gosh อะไรวะนั่น ยืนต่อแถวขึ้นรถตู้เหรอหรือไงวะ แล้วเขาก้มหน้ากันทุกคนเลยทุกคน โอ้โห ขนลุกเลย คือขนลุกทั้งเกมอ่ะ เอ่ออันนี้คือ เราต้องใส่เหรอ โอ้แล้วก็ปีนโซ่ขึ้นไป เพราะว่ามันทันมันมันตันใช่ไหมโอเค ฮึบ โอเค ปีนขึ้นไปครับ ก็สวิงไปทางขวา ฮึบซ้ายขวาซ้ายขวา ซ้าย ขวาฮึบ สวยครับ โอ้มีเสียงลูกเจี๊ยบด้วยว่ะ นี่คือเราต้องทำไงอ่ะ ต้องเอาเก้าอี้มาเหรอไงวะหรือกระโดดไปได้เลย อ๋อต้องเปิดหน้าต่างก่อนโอเคครับ ฮึบ มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยะ สมัยใจร้ายกันจัง โอ้โห ไม่มีใครใจดีกับเราสักคนเลยครับ ไม่เป็นไร ก็ต่อครับ ขนาดนกยังบินหนี เออเดี๋ยวนะเมื่อกี้มีตู้เซฟอยู่ข้างบนด้วยนะครับ อืมแล้วก็มัดเชือกไว้ข้างล่างนี้มันไซต์ก่อสร้างเหรอ เหมือนจะไซต์ก่อสร้างนะครับตรงนี้ โอเคอยู่ เออ ปีนขึ้นมาตรงนี้ไม่น่าใช่ อาจจะต้องมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้แหละใช่เลย อันนี้ติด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  ปึ๊บ อ๋อ นี่คืออะไรอะ เดี๋ยวใส่ไว้ใกล้ๆก่อนแล้วกัน โอเค แล้วก็อันนี้เปิดสวิตช์ โอ้ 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 อ๋อเหรอ ว่าแล้วทำไมทำมาให้สูง ว่าแล้วทำไมตรงนี้มันทำมาสูงจัง เพราะว่าเราจะได้ เออ เดี๋ยวเอาลงมาก่อนเอาลงมาก่อน ดันไปก่อนนะ อือ โอเค ก็ใส่ไปใหม่ ใส่ขึ้นไปใหม่ครับ เออ ดีงามพระรามแปด ปึ๊บ โดดมาครับ แล้วก็ ไปทางซ้าย โอเคถึงอยู่เอ้ยตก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 เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ฮึบ ฮึบ เออเนี่ยแหละ แล้วก็โดดไป สวยครับ แล้วก็ตรงนี้ มี ตู้เซฟครับ มันคือนกอะไรวะหน้าที่ตรงนั้นนะ ต้องดันตู้เซฟลงมาใช่ไหมเอาข้างล่างมันมีแผ่นไม้ครับ โอเค ฮึบ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตายดิอย่างเงี้ยโอ้โห ไอเราก็อื้อหือเพลินเลย เราก็วิ่งครับ ว้าว โอ้โห โคตรแรงอ่ะคือเมื่อกี้ยังไงน้องก็กระดูกหักครับไม่รอดแน่นอน เอ้ย อันนี้ก็รีบเกินครับขาหักตายฮะ เดี๋ยวนะต้องใส่ใหม่ ต้องใส่ใหม่เลยเหรอใจเย็นนิดนึง นิดนึง เออ ห้ามรีบนะห้ามรีบค่อยๆค่อยๆใจเย็นเออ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 ใจเย็นเด้อ ใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อ โอเคครับ ไหนไปดูผลงานซิ เป็นไงบ้าง หลุมตรงนั้นเหมือนจะ เป็นทางให้เราเข้าไปเหรอ เราต้องลงลงไปใช่ไหมโอเค น้ำหรือเปล่าอุ้ยไม่ใช่ แม่นึกว่าจะให้ลงน้ำอีกแล้ว อีกแล้วหรือ ตรงนี้มีค้อนด้วยครับ โอ้น่ามาถือจังเลยน้องป้องกันตัวหน่อยไหม ทางนี้มีทางครับ เอ้ย รถไฟใต้ดินใช่เลย นี่คือคันโยก โยกเพื่อ โยกเพื่ออะไรวะ แล้วตรงนี้มีที่บังคับครับ เดี๋ยวบังคับก่อนนะปึ๊บ จะได้รู้ เอ่อ ฮะ คืออะไรวะ อ๋อแล้วก็มีไฟอยู่ข้างบนครับ มันจะมีไฟอยู่ข้างบนด้วย คืออะไรอะ เอ่อต้องรอให้ไฟสีเขียวขึ้นสีขาวขึ้นหรือเปล่า แล้วคือไงต่อ อ๋อต้องทำให้มันมาเหยียบแผ่น ทั้งสองคนครับ โอเค ตอนนี้เหยียบแผ่นแล้วคนหนึ่ง ปึ๊บอันนี้คือ ปิดประตูอ๋อ โอเคผมเข้าใจละ เอ่อต้องอย่างนี้สินะ ถอยห่างถอยห่าง แล้วก็เอามาบรรจบกันโอเคครับโอ้ไม่ไม่โคตรจีเนียสเลยว่ะเรา โอเคไปต่อครับอุ้ยตกใจนึกว่าอะไรอยู่ข้างหน้า โอ้โหไม่มีอะไรครับ ตรงนี้มีเปียกๆด้วยวะเฮ้ยข้างนอกแล้วเหรอ แต่ว่ามีกรงด้วยนะข้างล่างอะเอาไปขังอะไรวะ อ๋อยังไม่ออกไปจากข้างนอกครับยังอยู่ในโรงนาอยู่ แต่ว่าต้องไปเอ่อไปทางนี้ใช่ไหม โอเคครับ ต้องมาทางนี้นะ แล้วก็อุ้ยมาข้างนอกแล้วนี่เราอะ สุดยอดฮะ โอ้โห อึ๊บ สวยครับ เอาเรื่อง โอ้มีคนข้างล่างเต็มเลย มีรถด้วยครับ เขาเดินไปไหนกันวะนั่น ไม่รู้แล้วอึ๊บ ไอ้ ยา อย่าเสียงดังนะน้อง สวยครับปีนท่อมา นกยังบินหนีเราอะ โอ้ยมันเริ่มจะพิศวงขึ้นเรื่อยๆแล้ววะ ว่าตรงนี้ปีนได้ใช่ไหม โอเค โดดได้ปะ เออเราเก่งอยู่แล้วน้อง เสื้อสีแดงซะด้วยเราอือหือ แม่มันจี๊ดจ๊าดจริง วันนี้เดินไปได้โอ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ย โอ้ย ชิบหาย โอ้ เกือบ เกือบไปแล้ว อึ๊บ โดดมา ข้ามตึกมา เสียงอะไรวะ เสียงคนเดินเหรอ โอ้ เสียงคนเดินนะครับ คือ เขาเดินไปไหนกันวะ แล้วแบบก้มหน้ากันทุกคนเลยครับ โอ้ shit โอ้ my god เดี๋ยวเราไต่ท่อลงไปดูครับ ปึ๊บ โดดแบบนี้ก็ตายดีน้อง โอ้โห ไม่เกาะมาแล้วท่อเมื่อกี้ โอ้แต่เราอยู่โคตรสูงอะไม่อยู่บนหลังคาเลยนะ โอ้ มันต้องไต่ลงมาอย่างนี้ ใครเขาโดดท่ายากอย่างนั้นกัน รอดนี่คือปาฏิหาริย์จัด เออ เขาจะสนใจเราไหมวะ เหมือนโดนควบคุมอะเหมือนเขาโดนควบคุมจาก something อะ อันนี้ดันไม้ออก โอเค ไม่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 ได้ เออ ต้องเอาอีกแผ่น ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องดันอีกแผ่น เอ้ย ได้แล้วทีนี้ สวยครับ โอ้ สไลด์ทางสไลด์อีกแล้ววู้ฮู้ เสียงโคตรก้องเลย โอ้ หนู สวัสดีนั่นมันเจอรี่หรือเปล่า หรือว่ารัฐทุย เออ เออ ไปไม่ได้หรอหรือไงวะ เอาใหม่ดิ ใหม่สิเอาใหม่สิ ตึบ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  เอ่อ อ๋อ โอเค ผมเข้าใจละ ต้องอย่างนี้ เออ มันต้องใส่บันไดขึ้นไป อีกฝั่งหนึ่ง ไม่ใช่ใส่ดิผลักผลักเออ ต้องผลักบันไดขึ้นไปอีกฝั่งหนึ่ง กล้องหน้ามีเครื่องอะไรด้วยวะนั่นน่ะ เปิดสวิตช์ก่อนนะ โอ้ my god เครื่องอะไรวะเนี่ย อุ้ย ฮะ เห็นด้วยเหรอ What กูแอบอยู่นะเว้ย เดี๋ยวดิใจเย็น เอาใหม่ เอาใหม่ ไม่นับ ไม่นับ เกมเมื่อกี้ไม่นับหรอก ไปแล้ว ฮึบ ไม่เห็นหรอกโว้ย ไปแล้ว ไปแล้ว ไม่เห็น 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 เฮ้ย นี่ต้องทำไง เฮ้ย นี่ต้องทำไงอ่ะ ต้องทำไงวะ หรือว่าต้องกลับมา อ๋อ ต้องกลับมาปิด ต้องกลับมาปิดอันนี้ครับ ปิดเครื่อง ประตูมันจะได้เปิดหรือเปล่า โอเค ปึ๊บ ใช่หรือเปล่าวะ หรือไงวะ เอ่อ no idea เลย เดี๋ยวนะ ใช่หรือเปล่า โอ้ มันไม่ไหวไงน้อง มันหนักครับ อย่างนี้คืออะไร อย่างนี้คือเราก็ต้องไปแบบอันนี้ก่อนใช่ปะ ไปแบบไม่เปิดไฟนะ โอเค แต่ถ้าไม่เปิดไฟเราก็ยกอันนี้ไม่ได้ดิ ถูกปะ เอ้า ยกได้วะ เอ้ย โอเค แล้วก็กลับไปเปิดไฟ โอ้ เข้าใจแล้ว <coughs> ต้องไปเปิดไฟก่อนนะ รู้สึกว่าเข้าประตูทันนะ เมื่อกี้เราเข้าประตูไม่ทัน เพราะมันหนัก ไม่เห็นครับ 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 ไปแล้วจ้า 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 อึ๊บ ไม่มีอะไรครับ หู หูฝาด ตาฝาด เออ ไปแล้ว ใครจะอยู่ก็อยู่ ไม่อยู่หรอกเว้ย ไม่อยู่หรอกเว้ย โอ้ลิฟต์โคตรช้าเลยอะ <laughs> ลิฟต์โคตรช้าเลยอะ โอเค สวัสดีครับ มีทางออกเลยหรือเปล่า โอ้ โอ้ สวัสดีครับ <coughs> อืม ข้ามไป อย่าหักนะ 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 โอเค โอเค ปลอดภัยครับ เข้ามาแล้วครับ โอเค ผมว่าผมหยุดไว้ตรงนี้กันดีกว่านะผมก็ ยังไงก็รอติดตามกัน part หน้านะผมสำหรับเกม playdead inside นะผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับผม ไปเจอกันใหม่ part หน้าครับ